จี ดี หกห้าห้า รุ่นห้าของเจ้าโคมัตสุก็มาทำการปรับเกจเกียร์ ทางวิ่งนะครับให้สะดวกขึ้น นะครับ ดูสภาพสิบล้อที่มาวิ่งครับมีแต่หล่อๆทั้งนั้นนะครับ ทุกคันหล่อหมด แต่คนขับนี่ไม่สามารถที่จะมองเห็นนะครับบางคันก็ หกสิบ หกสิบกว่านะครับ สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกทางช่อง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทาง TIANCHAI สองห้าสองหก ก็จะนำท่านเข้ามาที่บริเวณสนามบินอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งก่อสร้างให้เป็นสนามบินนานาชาตินะครับมาตรงจุดนี้นะครับเป็นเที่ยวแรก เที่ยวแรก ของบ่ายวันนี้นะครับ มีคันนี้คันแรกที่เข้ามา ทำการใส่นะครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงอีกกับสี่สิบห้านาทีลงงานแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อที่จะทำเวลาให้ได้ ให้ได้กับช่วงที่เวลาเครื่องเครื่องบินจะลง นะครับก็เป็นการได้เวลาเพิ่มนะครับได้เที่ยวเพิ่ม นะครับ นะครับ เนี่ยครับสำหรับ จี ดี หกห้าห้า รุ่นห้าของเจ้าโคมัตสุก็มาทำการปรับเกจเกียร์ ทางวิ่งนะครับให้สะดวกขึ้น นะครับ ครับ ปรับเกจทำให้เป็นทางวิ่งอย่างดีนะครับ ประหยัดทั้งรถประหยัดทั้งน้ำมัน ทั้งเวลานะครับถ้าเกิดทางดี วิ่งสะดวกนะครับ เนี่ยเป็นเที่ยวแรก เที่ยงสี่สิบห้าเที่ยงสี่สิบเจ็ดแล้วครับช่วงนี้นะครับ ฟ้าฝน ก็มืดครึ้มเฉยๆแต่ยังไม่ตกนะครับณบริเวณสนามบินนานาชาติอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ เวลานี้เป็นเวลาที่ช่วงที่คัดหน้าดิน เพื่อจะทำ เพื่อที่จะทำ รันเวย์ต่อจาก รันเวย์เดิม นะครับต่อจากรัน ทางวิ่งเดิม นะครับ นะครับ รถขุดอยู่ตรงนี้สามคันนะครับและอยู่อีกอฝั่ง ทางนู้นอีกนะครับ สองคันวันนี้จะใช้รถตัก อยู่ห้าคันนะครับรถสิบล้อก็เข้ามาเพิ่ม อีกหลายคันนะครับ นะครับวิ่งไปทิ้งดินฝั่งนู้นนะครับเพื่อคัดคัดหน้าดินออกเพื่อให้จะให้เป็น ทางวิ่งที่ เสมอแล้วก็บดอัดแล้วก็ลงยางเท่านั้นเองฝั่งนี้นะครับ สำหรับบางคลิปนะครับมีท่านผู้ชมได้คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยาก เห็น รถของ TIANCHAI สองห้าสองหกทำอยู่ร่วมกัน นะครับก็ไม่สามารถที่จะให้พี่น้องได้ชมได้นะครับเนื่องจากว่าเราถ่ายถ่ายทำ เป็นถ่ายทำการทำงานจริงนะครับจะอยู่คนละจุด อยู่คนละจุดตรงจุดนี้ก็จะมีรถขุดอยู่เท่านี้จุดนั้นก็จะมีรถขุดอยู่ประมาณนั้นแล้วก็รถสิบล้อแยกกันไปทำนะครับเนื่องจากว่า พอลงมือเสร็จก็ก็อยากให้รวดเร็วนะครับก็แยกกันแยกกันไปไม่อยู่ที่จุดเดียวนะครับเวลาเสร็จก็จะเสร็จพร้อมๆกันไปนะครับ ครับอยู่นี่ก็จะมีรถ สิบล้อเข้ามารออยู่ตรงนี้ห้านะครับ รถขุดสามจะได้ก็จะได้รอสอง นะครับ นะครับออกไปละหนึ่งคัน กับวิ่งออกไปละนะครับ ก็ใส่ดินก็ไม่มากนะครับนิดเดียวไม่เยอะนะครับ ดูสภาพสิบล้อที่มาวิ่งครับมีแต่หล่อๆทั้งนั้นนะครับ ทุกคันหล่อหมด แต่คนขับนี่ไม่สามารถที่จะมองเห็นนะครับบางคันก็ หกสิบ หกสิบกว่านะครับ นะครับบางคันก็ยังวัยรุ่นนะครับ ตักเรียงราย <coughs> ปล่อยทีละสามคันนะครับไปแล้วครับหนึ่งคัน สิบล้อคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ บ้านอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็วิ่งมาจากงานหน้างานอุบลราชธานี นะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับออกไปแล้วครับ อีกคันหนึ่งกำลังถอยเข้าก็จากอุบลราชธานีเหมือนกันนะครับ คันนี้จากอำเภอสตึกครับอยู่ใกล้บ้าน นะครับ คันนั้นคันที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกล้องนี่ตรงนี้ก็น่าจะมาจาก จังหวัดหนองคาย นะครับ มาคนละทิศคนละทางนะครับหลายกลุ่มหลายกลุ่มมาอยู่ด้วยกัน นะครับ เนื่องจากว่าเราต้องใช้รถจำนวนมากนะครับเพื่อความรวดเร็ว นะครับของงาน นะครับ อันนี้กำลังวิ่งมานี่ก็ บ้านอยู่สตึกข้างๆแถวบริเวณ สนามบินนะครับ ติดป้ายว่าพิกุลแก้วนะครับคันนี้นะครับ ก็เคยอยู่เคยวิ่งกับ เทียนชัยมาตลอดนะครับ สามคันนะครับทางนั้นก็จะเป็นรถเกรดเดอร์นะครับวิ่งรอบเลยรถรถเปล่าจะวิ่งมาทางฝั่งที่รถเกรดกำลังวิ่งมาอยู่นะครับส่วนรถหนักก็วิ่งออกลัดทางนี้ใกล้นะครับตรงนี้ประมาณร้อยเมตรนะครับ วิ่งอ้อมก็จะประมาณสองร้อยเมตรนะครับวิ่งวิ่งอ้อมมารถเปล่า วิ่งกลับฝั่งนั้นนะครับเพื่อที่จะไม่ได้เกะกะ นะครับ ไปแล้วครับจากหนองคาย นะครับ คันนี้กำลังวิ่งมานี่ก็จากสตึกพิกุลแก้วเหมือนกันนะครับ น่าจะมีสามคันนะครับรถพิกุลแก้วมาอยู่นี่นะครับ มาแล้วครับรถเกรดเดอร์ปรับถนนให้วิ่งนะครับอย่างสะดวกสบาย นะครับ เริ่มคึกคักเข้ามาทุกวันนะครับเนื่องจากว่ารถสิบล้อกำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆวันละคันสองคันทุกวันนะครับตอนนี้น่าจะยี่สิบไปแล้วนะครับ เข้ามาเลยนะครับใครที่สนใจงานก็เข้ามาเลยนะครับเนื่องจากว่ารถขุดของเทียนชัยนั้นมีเยอะแยะนะครับถ้าเกิดสิบล้อเข้ามาเยอะนะครับเราก็จะได้นำรถขุดเข้ามา เยอะๆเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรอเที่ยวกันนะครับนี่ก็มีรถน้ำสเปรย์น้ำให้ด้วยนะครับกันฝุ่น นะครับ สเปรย์น้ำตามหลังรถเกรดไปนะครับ พาท่านเข้ามาชมภายในบริเวณ ข้างในสนามบินที่กำลังก่อสร้างนะครับเนื่องจากว่าคนภายนอกช่วงที่กำลังก่อสร้างคนภายนอกไม่มีโอกาสได้เข้ามาชมกันนะครับก็ กดเข้าไปชมทาง YouTube ช่อง TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ ออกไปแล้วครับจากอุบลราชธานีคันนี้มาถึงเมื่อคืนนะครับ สองคันที่อยู่นี่จากสตึกนะครับพิกุลแก้วนะครับกำลังตักใส่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ